สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ วันนี้จะพามาตามแนวทางของคุณยายราตรีค่ะพี่น้อง ค่ายากปลูกอ้อยบ่ได้มาตามนะคะ คุณยายเพิ่นก็ได้ฝันตะโดนและล่ะ แต่ว่างวดวังหัน งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะ คุณยายราตรีเพิ่นก็ฝัน เพิ่นก็เข้าอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เข้าเป็นตัวกลับนะคะ อ่า เพิ่นให้สองสามเลขบ้านเพิ่นนะคะ เฮาซับไปซับมาก็ได้สองสามนะคะ ก็เข้าตัวกลับเป็นสามสองนะคะ พี่น้อง ก็ถือว่าเข้านะคะ เพราะว่าเฮาก็ให้อยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ หลักฐานนะคะ
ก็ซื้อกลับเอาล่ะ
มันตัด นี่ค่ะ หลักฐานนะคะ สองสามนะคะ เป็นเลขบ้านซับให้สองสาม ออกตัวกลับเป็นสามสอง มันก็เป็นตัวเดียวกัน ก็ถือว่าเข้านะคะ พี่น้อง เอาผู้ใดได้โชคได้ชัยกับคุณยายราตรี กับเป็นกำลังแรงใจให้กับคุณยายในเด้อค่ะ พี่น้อง คันอยากทัก คันอยากเป็นกำลังแรงใจให้คุณยาย แม่แม่ทั้งหลายก็จังทักมาหาแอดเด้อค่ะ คลิปนี้ก็เป็นงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ คุณยายราตรีฝันจังใดนะคะ ได้ยินว่าฝันว่าได้ขี่รถนะคะ พี่น้อง ขี่รถของแอดว่าสั้นว่าจะเป็นตัวใดนะคะ ไปตามกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยายราตรีนะคะ
สวัสดีค่ะ
กะบ่ได้มาตามตะตองวด ความฝันนี่ ฝันตะตองวดหรือฝัน
ฝันแต่โดนแล้วล่ะ
ฝันตะตองวดบ่
พู้นล่ะ แต่ต่องวดพู้นล่ะ
อืม
ฝันว่าได้
แต่
อั่น ขึ้นขี่รถนำ อั่น หมู่นี่ล่ะ บัดนี้มันพาขึ้นขี่รถบัดขึ้นพาขี่ขึ้นคูหนองไป ขึ้นคูหนองไป ไป ไปสุดคูหนองแล้วเพิ่นสิ เพิ่นสิโค้งลง โค้งกลับคืนมา เลยว่าจอดให้ยายลงซะก่อน ยายสิลงไปเอาแป้นว่าซั้นว่า คันแม่นเลขรถมันก็สิเป็นออกตัวกลับ มันสิออกตัวจั่งใดมันสิบ่ตรงคิดว่า
อืม
เพราะขี่ไปแล้วมันสิอวยกลับจั่งซี้แหม รถสิอวยกลับแหม
ไว้กลับคืนมา
อา
รถนี่รถคันใด รถคันของลูกหลาน
รถคันกระบะรถคันกระบะของลูกหลานนี่ล่ะ
อืม
ขี่มานำกันทั้งหมดนี่ล่ะ
อืม เป็นรถของแอดเด้อค่ะพี่น้องคุณยายเว้าอยู่ในนี้คือลูกหลาน
อืม ขี่นำกันนี่ล่ะ อืม
เป็นลูกหลานก็คือแอดนี่ละ อืม รถคันนี้ก็คือรถคันที่หมู่ลูกหลานขี่อยู่บ่เซานี่แม่นบ่มีเท่านี้ล่ะเนาะ
คันนี้ล่ะ
กลุ่มนั้นก็เป็นของลูกเต้า มันเป็นคันปิกอัพแม่นบ่
เป็นคันกระบะ รถกระบะนี่ล่ะ
กระบะ อืม
อืม คันขาวกระบะนี่ล่ะ
เลขรถมันก็ ห้าสองศูนย์สี่แล้วคันเป็นเลขคันนี้
อืม
อืม เลขรถก็ห้าสองศูนย์สี่
เอาให้กูขี่นำแหน่สูว่าซั้นว่าก็เลยขึ้นขี่ ขี่แล้วพากันขี่ขึ้นคูหนองไป ไปสุดคูหนองแล้วก็สิโค้งลงกลับมา เอาจอดให้ยายลงซะก่อนแหน่เด้อคัน อั่นสิกลับไปยายสิลงไปเอาแป้นพะนะว่าแหม
อื ม จ้ะ
แป้นยายเอามาปงไว้นี่ว่าซั้นว่า
อืม อืมได้ขี่รถทั้งๆที่บ่ได้เคยคิดนำจักเที่ยว่าติ
บ่ นั่นล่ะก็ฝันจั่งซั้นล่ะบ่ฝันยาวดอก
อืมขี่ไปแล้วก็ขี่กลับคืนมา
ขี่ไปแล้วไปสุดคูหนองแล้วรถสิอว รถก็สิกลับ สิกลับมา เลยว่าจอดให้ยายลงซะก่อนแหน่
อื
ยายสิลงไปเอาแป้น
ม
ว่าซั้นว่า
เลขหรือว่ามันสิลดลงหรือจั่งใด
จัก ยายสิลงไปเอาแป้นพะนะว่า
<laughs> ยายสิลงไปเอาแป้นว่า
อืม
โอ
แป้นยายเอามาป้งไว้หั้นว่าซั้นว่า
โอ้ห้าสองศูนย์สี่ค่ะแม่นเลขตัวนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
ค่ะแม่นเลขรถคันนี้อืมห้าสองศูนย์สี่
ก็สิจั่งซั้นแหล้วฝันน่ะก็สิเป็นเลขรถเท่านั้นตั่วคันแม่นก็ดาย
แยกแยะให้
สองสี่ไปซั้นตั่วแยกไปเอง
มันสิหลายๆหางอยู่ดอก แต่ว่าก็พิจารณาเอา เพราะว่ามันเป็นเลขสี่ตัว อืม แต่ตัวเน้นๆก็คือ มันก็จะเป็นตัวหน้าตัวหลังแหละเนาะ
เท่านั้นตั่ว
เน้นๆเนาะ
ตัวหน้าตัวหลัง
แล้วก็
แต่ว่ารถกลับนี่ย้านแม่นออก สิออกตัวกลับ จักสิกลับตัวใด
สิออกตัวกลับ
จักกลับเอาเท่านั้นตั่วผู้ซื้อก็ดาย
อืมให้เพิ่นกลับเอานะ
ผู้ซื้อก็กลับเอา แต่ว่าขี่ไปสุดคูแล้วรถสิอวยกลับมา อวยกลับ เลยว่าจอดให้ยายลงซะก่อนยายสิลงไปเอาแป้นว่าซั้น
อืม
ในความฝัน
หรือว่ามันสิลดลง
จัก
หรือว่าเลขสิลดลงพี่น้องก็พิจารณาเอาเด้อค่ะ แต่ตัวเน้นๆก็คือ อืม จะเป็นตัวนี้นำมันขยายออกแล้วมันก็จะเป็นหลายตัวอยู่ดอกพี่น้อง
เป็นหลายตัว
<coughs> มักตัวใดก็จังจัดเด้อค่ะเด้อ <coughs> เลขอายุคุณยาย
เจ็ดเจ็ด
อายุคุณยาย
คันว่าไปเข้าหาเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนี่ละเนาะ
อือสิทางนี้ล่ะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ล่ะ
อายุคุณยายเพราะว่าคุณยายได้ขี่รถอืม มักกะจัดขัดกะผ่านล่ะเพราะว่าเลขมันเป็นเลขสี่โตวเฮาก็เลยต้องแยกให้หลายไหมค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะเลขคุณยายราตรีขี่รถ รถก็เป็นรถคันนั้นค่ะ รถคันนั้นเป็นรถของแอดเองค่ะ เป็นรถของแอดเองนี่แหละค่ะ คุณยายฝันว่าอะไรขี่รถเลขเลขรถกับหาสองศูนย์สี่เด้อค่ะพี่น้องบ่ได้บ่ฝันหยังอีกเลยแม่นบ่
แต่ว่าขี่แต่ขี่รถขึ้นคูถึงมันเลขมันสิขึ้นก็บ่รู้ว่าซั่นเถาะ
อ
มันืขึ้นคูหนองแหม
ม
ขี่ขึ้นคูแหม
เอาฟังเอาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
ขี่ขึ้นคู ขี่ไปสุดคูแล้วเพิ่นสิอวยลง อวยกลับมาเลยว่าจอดให้ยายลงซะก่อนว่าซั้น
ขึ้นกับห้าสาม
รึแม่นรถเลขสิขึ้นก็บ่รู้ว่าหั้นเนาะ ก็ตีเอาเถาะ
กับศูนย์ห้ามันก็อยู่ในนี่อยู่แล้ว
อืม
อืม ข้างหน้ามันก็จะเป็นห้าสาม ข้างหลังอาจจะขึ้นมันก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ห้าทันตัว แต่จะบ่เขียนลงดอกมันจะหลายอืม
มันหลายโพด <chuckles>
ก็เลยแยกแยะให้ตะเลขในนี่ล่ะเลยแยกแยะให้ตะเลขอ่ะเลขรถสับไปสับมาก็เลยได้หกคู่ค่ะพี่น้อง
เลขรถ
ได้หกคู่อืมมักกะจัดคัดจับกะพานกับเลขอายุคุณยายเท่าละ
อืม
อายุคุณยายก็เจ็ดสิบเจ็ดย่างเขาเจ็ดสิบแปดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเลขบ้านบ่เอาลงดอกเพราะว่า
มันหลายโพด
มันสิหลายเนาะค่ะ
มันออกแล้ว สามสอง ว่าหั้นเลขบ้าน
อืม คันสิตีก็บ่ตีเพราะว่ามันมีเลขรถอยู่ก็เลยบ่ตีดอก
อืมเอาแต่เลขรถ
อืม เอาแต่เลขรถก็ฝันแค่นั้นแม่นบ่บ่ได้ฝันอิหยังอีกแม่นบ่
บ่ได้ฝันอิหยัง ฝันเท่านั้น
อืม แล้วว่างวดว่างหันนั่นซื้อเลขซื้อเบอร์บ่ล่ะคุณยาย
บ่ซื้อ
บ่ซื้อจักเม็ดเลยแม่นบ่
บ่มีเงินซื้อ
อืมฝันว่าได้นกเนาะว่างหัน
<chuckles> งวดงวดว่างหั้นที่แรกก็ฝันที่แรกฝันว่าได้แต่งงาน
อืม
อืม ฝันว่าได้แต่งงานก็เลย ก็เลยเอามาลงคลิปก็เลยเอาเลขบ้านน่ะ
เนาะแต่งงานมันก็เลยเข้าเลขบ้านอีหลี
อืม เออต่อมาก็ฝันว่าได้นก
อืม
นก อั่น อยู่เทิงปลายไม้มันเลยบินลงมา บินลงมาหาก็เลยอุ้มเอานก
อืม อืม
คันมาตีหนึ่งสองกับตีสองสองติ
อืมงั้นก็ใกล้เคียงซับสองสาม
<chuckles> อืม
เออ ฝันคิวอยู่เดะล่ะคุณยายบางหันเนาะฝันว่าได้แต่งงานเนาะ
เออ
เลขก็เลยอยู่บ้านอีหลีเฮาก็แนว่าเลขสิอยู่บ้าน
ถูก ฝันว่าแต่งงาน
เออ มันก็เลยเป็นสองสามมันก็มีมันก็ซับได้มันก็ออกตัวกลับก็ถือว่าออก
อืม
ก็เป็นสามสอง ก็ได้เบิ่งอยู่เอาคุณยายฝันคิ้วอยู่ตัวนี่ว่าได้แต่งงาน อืม
อันต่อมาฝันว่าได้นกนี่ก็เลยตีนกนกสองตัวก็เลยมาตีว่าสองสองมันสิแม่นสองสามซ้ำซะเนาะก็คิดในใจเจ้าของอยู่ดอกหวา
อืม เอ้หังบ่หังบ่เว้าออกมา
<laughs> หั้งบ่เว้าออกมา
อ่า
<laughs> นกมันก็เป็นหนึ่งก็เลยว่าตีหนึ่งสองนกสองตัวเลยตีสองสอง
อืม อืม
ก็เลยคิดในใจคือสิแม่นสองสามเนาะก็คิดไปอยู่ดอกว่าบ่เว้าออกมา
คิดไปยังบ่บ่เว้าออกมา
เออ
ก็เลยเข้าเลขบ้านอีหลี
เลยเข้าเด็กบ้าน
อืม เอางวดนี้ก็ให้เขาอีกเด้องวดนี้เด้อ
อืม
เอาขอขอบคุณ
วันนี้ก็ให้เข้า
อืม ขอขอบคุณคุณยายที่ให้แนวทางความฝันนะคะ
ให้โชคดี
อืมให้โชคให้หมานเนาะค่ะ
ให้โชคให้หมานวันที่สิบหกติบัดนี้
อืม จ้ะวันที่สิบหกพฤศจิกายน
ให้โชคให้หมานเด้อ
อ้าวโชว์อีกเด้อค่ะพี่น้อง เอานี่แหละค่ะ ผู้ใดอยากให้ก็อ่านำใจหรือว่ากำลังแรงใจคุณยายค่ะทักมาเบอร์นี้ค่ะ นี่แหละค่ะ อ่ะก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิม เป็นแนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาคือเก่าล่ะค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ โชคโชคมันมันน้ำกันค่ะ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดจ้า